สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราจะพูดถึงการใช้ edrawmind อีกครั้งหนึ่งครับ โดยที่วันนี้เราจะเรียนรู้การทำแผนที่ความคิดด้วยแอปพลิเคชัน edrawmind ครับ ที่เป็นแผนที่ที่ใส่ลายน้ำใส่ลิขสิทธิ์ครับ รายงานการประชุมบริหาร โรงพยาบาล สมมุติว่าเรามีแผนที่แผ่นหนึ่งเป็นแบบนี้ครับ เครื่องมือที่แอปพลิเคชันเตรียมไว้ให้อันที่หนึ่งก่อนนะครับ เราจะใส่ลายน้ำชื่อโรงพยาบาลด้านหลัง จะอยู่ที่ให้ทุกท่านเป็นการเรียนรู้เครื่องมือนะครับ จะมีเมนูอยู่ที่คำว่า Page Style หรืออาจจะใช้ Format ฝั่งนี้ก็ได้ แต่หลักๆเราเรียนรู้เพื่อเห็นชื่อหัวข้อกันฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Watermark ตรง Watermark เขาจะใส่ลายน้ำด้านหลังให้แบบนี้ แต่ลายน้ำด้านหลังนี้ เราสามารถที่จะ Customize นะครับทำขึ้นมาเอง แล้วเราเลือก Watermark ที่เป็น text ตรงคำว่า text ให้เราคีย์เข้าไปตรงนี้นะครับ เช่น โรงพยาบาลชื่อโรงพยาบาลประชาสรรค์ตามชื่อผมนะครับ แล้วก็เลือกฟอนต์ เราเลือกฟอนต์ที่โรงพยาบาลใช้เป็นหลัก หลังจากนั้นก็เลือกว่าจะ layout แบบ horizontal แนวนอนหรือเป็นแนวเฉียง diagonal นะครับ สมมุติเราเลือกแนวเฉียง เราก็ apply ครับคำว่าประชาสรรค์จะเข้าไปอยู่ด้านหลัง ถ้าฟอนต์ไม่ถูกใจ เราก็ไปเลือกฟอนต์ใหม่ apply จะเห็นลักษณะ watermark ที่ไปอยู่ด้านหลัง จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับครับตัวนี้เรียกว่า watermark ซึ่งใน watermark เองเมื่อเราไม่ใช้เราก็สามารถที่จะเอาออกนะครับ remove ได้ หรือท่านจะใช้ watermark ที่เป็นมาตรฐาน เช่น draft do not copy นะครับห้าม copy confidential ก็ใส่เข้าไปได้ รายงานการประชุมอาจจะมีเรื่องของการตัดสินใจ มีความสำคัญนะครับ หรือเรื่องงบประมาณ เรื่องการมอบหมายงานครับ เรียกว่า watermark ทีนี้อีกเครื่องมือหนึ่งที่มีให้นะครับ นอกจากจะใช้ watermark แล้วนะครับ เขาก็มี background อยู่ที่คำว่าอยู่ที่เมนู page style นะครับ อาจจะเลือกใส่สีเข้าไป เพื่อให้คนที่จะนำไปปริ้นก็เปลืองหมึกหน่อย คือเราต้องบอกว่าหาวิธีการหลากหลายนะครับ ที่จะทำให้เอกสารเรามีความเฉพาะตัว ใส่สีแดงแบบนี้ก็ได้ครับ ถ้าไม่ใช้ก็สีขาว ถ้าจะเอา watermark ออกก็ remove watermark เครื่องมือถัดไปของ edrawmind ผม คีย์ชื่อแอปพลิเคชันค้างไว้สักนิดหนึ่งครับ เพื่อย้ำ edrawmind เรามีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า background ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้ Page Style แล้วก็มี background เราสามารถที่จะเลือก background ได้หลากหลาย ที่เขาเตรียมมาให้ อย่างเช่นไม้สานตัวนี้นะครับ ครับ เหมือนลายไม้ไผ่สานตัวนี้ ถ้าเราไม่ใช้เครื่องมือที่เขาเตรียมมาให้เราอยากใช้ background ของเราเอง ก็ไปเลือกที่คำว่า browse from file นะครับ เลือกจากไฟล์ของเรา เราก็เตรียมไฟล์ไว้ อย่างเช่นผมมีตัวหนังสือที่เป็นลายน้ำของผมเองครับ เขาก็จะมาอยู่ข้างหลัง ข้อแนะนำครับให้เราเตรียมไฟล์ที่ไซส์ขนาดเล็กครับ ไฟล์ไซส์เล็กๆ แล้วมันจะกระจายอยู่ทั่ว background นะครับ แต่พอดีไฟล์นี้ผมทำใหญ่หน่อย เมื่อเราสั่ง print สั่ง export นี่ครับ ถ้าสั่ง export เขาก็จะให้เราถามว่าเราจะเอา background ออกมาด้วยหรือไม่ เอาหรือไม่เอา background ครับ ถ้าเราสั่ง print แล้วมี background ก็จะเป็นประมาณนี้ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ผมมาที่ภาพใหญ่ๆแบบนี้แล้วใส่ background from file จะได้เห็นภาพชัดเมื่อเราสั่ง print นะครับ สั่งสั่งออกไปเป็น พี ดี เอฟ หรือ print ไปเก็บไว้ที่นี่ครับ เราจะเห็น background ตอนที่ print ก็ สั่งได้แบบนี้ ครับ จะเอา background ออกก็ไปที่หรือตรงนี้ได้เลยครับ remove background ครับคลิปนี้เราเรียนเรื่องของการแต่ง เอกสารนะครับให้ ให้มีลิขสิทธิ์หรือมีความเป็นองค์กรตัวตนนะครับก็แต่งได้ด้วย watermark นะครับอันนี้คือใส่ watermark เข้าไปด้านหลัง ครับกับแต่งด้วย background ครับซึ่ง background เราก็เลือกได้ว่าเราจะเอามาจากของเราเองนะครับ ถ้าจะดีผมแนะนำ background ที่เราทำขึ้นมาเองให้เป็นสีเทานะครับสีเทาเปอร์เซ็นต์ต่ำๆหน่อยนะครับสัก สิบ เศษเศษยี่สิบให้เห็นลายน้ำลอยๆไม่หนาเกินไป นะครับไม่เยอะเกินไปแล้วถ้าใส่ภาพเราจะเป็นอย่างไร ก็สมมุติว่าใส่ภาพที่ เป็น photography เลยครับ จะเป็นแบบไหนอ่ะผมใส่ภาพโบราณสถาน ถ้าภาพใหญ่เกินไปนะครับมันก็จะประมวลผลนี่ครับจะเป็นแบบนี้ พอนึกออกแล้วใช่ไหมครับว่าถ้า ท่านจะใช้แผนที่ ในการไป present นะครับ ใช้แผนที่ในการไป present ด้านหลังจะเป็นภาพองค์กร จะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ซึ่งในส่วนของภาพองค์กร ที่ใส่ด้านหลังตัวนี้ ก็จะแสดง ลักษณะเฉพาะของเรานะครับ พอสั่งปริ้นล่ะจะเป็นอย่างไรนะครับสั่งออกไปเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ ครับ นี่ครับ background จะเป็นแบบนี้ถ้าไม่ปริ้น ถ้าไม่เอาก็จะเป็นแบบนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะให้มุมมองไอเดียว่าการทำแผนที่ทำอินโฟกราฟิกหรือทำกราฟิกนำเสนอ ของเราก็จะ สร้างเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ หรือมีลิขสิทธิ์ตัวเองนั่นเอง ถ้าจะเอาออกไปแชร์บน โซเชียลมีเดีย เราก็จะได้ โซเชียลมีเดียแบบที่ นี่ครับเราจะเอา background ออกไปแบบนี้ พอเราสั่งปริ้น ภาพที่แชร์ไปก็จะมี background ตามไปด้วยครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม เรียนรู้ การใช้งาน แอปพลิเคชัน ที่น่าสนใจ ที่ชื่อว่า edrawmind อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามการเรียนรู้คลิปใหม่ๆในทุกๆวันครับ